สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูส้มนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องทบทวนสิ่งมีชีวิตกันนะคะ เด็กๆคะเราจะไปเรียนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะ เรียนโดยวิธีสำรวจสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตจากภาพที่ครูกำหนดให้นะคะ เมื่อจบบทเรียนแล้วนะคะ เด็กๆก็จะสามารถอธิบายได้นะคะว่าสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยเด็กๆจะสา- สามารถจำแนกได้จากภาพที่ครูกำหนดให้นั่นเองอ่าเด็กๆจะจำแนกได้นะ มาดูกันค่ะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตตัวอย่างนะคะ เป็นภาพอันนี้เลย เด็กๆคิดว่าภาพนี้เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะเด็กๆอ่าสามารถพิมพ์คอมเมนต์ตอบมาได้นะ อันนี้คือสีเทียนนะเด็กๆ สีเทียนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะอ่าเรามาดูภาพถัดไปกันเลยค่ะเด็กๆค่ะ เป็นภาพของเด็กผู้ชายตาโตมากๆเลยอ่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ เป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองอ่าเรามาทบทวนลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตกันค่ะเด็กๆค่ะ มาดูเลยนะคะที่อันแรกเลยนะอ่าเรามาดูที่อันแรกกันเลยค่ะ หนึ่งเลยต้องการอาหารและน้ำนะคะเด็กๆค่ะอ่าต้องการอาหารและน้ำ สองค่ะเด็กๆค่ะ มีการเจริญเติบโตนะคะอ่ามีการเจริญเติบโตขึ้นมานั่นเอง ต่อไปค่ะ ก็จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ แล้วก็เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ สืบพันธุ์ได้นะคะ และหายใจได้ สุดท้ายค่ะ ขับถ่ายของเสียได้นั่นเองอ่านี่ก็คือลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆ ต่อไปลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตได้แก่อ่าไม่ต้องการอาหารและน้ำ ไม่มีการเจริญเติบโตนะคะเด็กๆ ไม่มีการเจริญเติบโตจะมีขนาดเท่าไหนก็เท่าเดิมอยู่คงที่เลยอ่าไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ไม่สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เอง ไม่สืบพันธุ์นะคะ ออกลูกหลานไม่ได้อ่าออกลูกหลานไม่ได้นะคะ และก็ไม่หายใจค่ะเด็กๆอ่าไม่หายใจนะ ไม่มีการหายใจ สุดท้ายไม่ขับถ่ายของเสียนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆ เรามาเข้าสู่กิจกรรมฝึกทักษะกันเลยค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมนั่นก็คือ ดินสอยางลบแบบฝึกหัดเล่มสีฟ้านะคะ และเด็กๆก็เปิดไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด ได้เลย อ่าเรามาดูกิจกรรมของเรากันนะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว เรามาดูกิจกรรมของเรากันดีกว่า อ่า กิจกรรมของเรานะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยวันนี้นะคะ ไม่ยากเลย ในระหว่างที่รอเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดนะ อ่า มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ากิจกรรมของเราวันนี้เขาให้เราทำอะไร ให้เด็กๆนะคะ ดูภาพแล้วตอบคำถามลงในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองอ่า เด็กๆลองลองสังเกตภาพดูก่อนเลยนะ ก่อนที่ภาพของคุณครูส้มจะขึ้นมา อ่า ขึ้นมาแล้วค่ะเด็กๆ จากภาพเนี่ยนักเรียนเห็นสิ่งใดบ้าง อ่า ให้นักเรียนเนี่ยสำรวจภาพนี้นะคะ แล้วดูนะคะว่าเด็กๆเนี่ยพบเห็นสิ่งใดบ้างบนภาพนี้นะคะ อ่า พบเห็นสิ่งใดบ้าง อ่า พบเห็นสิ่งใดบ้าง ไปดูอันแรกกันเลยนะคะ สิ่งที่เราพบเห็นอันแรกเลยนั่นก็คือ คนนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า คนอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า คนอยู่ตรงไหนคะ อ่า คนอยู่ตรงนี้นั่นเอง เด็กๆก็สามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ เขียนคำว่าคนลงไปได้เลย อ่า แบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ต่อไปเราไปดูกันต่อนะว่าเราเนี่ยสังเกตเห็นอะไรเป็นอันถัดมาค่ะ เอ๊ะ อะไรดีนะ เจ้าสุนัขค่ะเด็กๆค่ะ คุณครูสังเกตเห็นเป็นเจ้าสุนัขอันนี้ เด็กๆก็เขียนไปเลยว่าสิ่งที่พบเห็นนั่นก็คือสุนัขนั่นเอง อ่า เด็กๆก็สำรวจไปเรื่อยๆนะคะ มาดูค่ะ ต่อไปคุณครูจะสำรวจเห็นอะไรอีก แมวค่ะเด็กๆ เด็กๆก็บันทึกไปเลยว่าสิ่งที่เด็กๆพบเห็นนั้นคือแมวนะคะ อ่า นั่นคือแมว ต่อไปเราก็มาดูอีกว่าเราเห็นอะไรคะ อ่า เห็นไหมคะ กำลังตอมดอกไม้อยู่เลย อะไรเอ่ย เจ้าผีเสื้อนั่นเอง อ่า เจ้าผีเสื้ออยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า อยู่ตรงไหนเอ่ย วงให้แล้วนะคะ เด็กๆก็ไปบันทึกต่อเลย อ่า ต่อจากแมวนะคะ เป็นผีเสื้อนะคะ ที่เราสังเกตเห็นจากภาพด้านบนของเรา อ่า ใส่ไปเลยค่ะ คำว่าผีเสื้อนะเด็กๆ ใส่ไปเลยนะคะ อ่า ถัดมาค่ะ ถัดมา อะไรอีกนะ คนแล้ว สุนัขแล้ว แมวแล้ว ผีเสื้อแล้ว ต้นไม้นั่นเอง อ่า ต้นไม้นะคะเด็กๆ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตนะ เด็กๆก็บันทึกลงไปว่าต้นไม้นะคะ คือสิ่งที่เด็กๆเนี่ยพบเห็น เด็กๆอาจจะไม่ต้องเรียงตามคุณครูก็ได้นะ อ่า ต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 อะไรคะ ดอกไม้ค่ะเด็กๆ ดอกไม้ อ่า เด็กๆก็บันทึกลงไปเลยว่า พบเห็นดอกไม้ค่ะ อ่า พบเห็นดอกไม้ก็บันทึกดอกไม้เพิ่มเติมเข้าไป ต่อไปค่ะ ใกล้ๆกับดอกไม้เลยเด็กๆคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะ สีเทาๆเด็กๆเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เห็นเดี๋ยวคุณครูจะวงให้เด็กๆดูนะ อ่า เห็นยังคะเด็กๆ ก้อนหินนั่นเอง บันทึกลงไปเหมือนเดิมเลย บันทึกลงไปเลยค่ะ ว่าก้อนหินนะ เป็นสิ่งที่เราพบเห็นนะคะ อ่า ถัดมาจากก้อนหินค่ะเด็กๆ มีหลายสีมากแล้วก็มีฝาปิดด้วย อะไรเอ่ย ถังขยะนั่นเอง บันทึกต่อไปได้เลยนะคะ ว่าเป็นถังขยะค่ะเด็กๆ บันทึกลงไปเลย อ่า ถังขยะแบบนี้นะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ลองลองสังเกตสิว่ามีอะไรที่เรายังไม่ได้วง ม้านั่งนั่นเอง อ่า ม้านั่งนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ม้านั่งเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆก็นำไปบันทึกต่อจากถังขยะได้เลย ว่าเราพบเห็นม้านั่งในภาพด้วย อ่า ต่อจากม้านั่งค่ะเด็กๆค่ะ ต่อจากม้านั่งกลับไปดูที่รูปภาพของเราต่อ ต่อจากม้านั่งอะไรคะอยู่บนท้องฟ้า ใกล้ๆกับดวงอาทิตย์เลย อะไรเอ่ย อ่า ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ก้อนเมฆนั่นเอง อ่า ก้อนเมฆนั่นเอง ก้อนเมฆเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆก็บันทึกไปเลย ว่าก้อนเมฆเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะ เด็กๆจำเอาไว้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีให้จำแนกอีกนะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะเด็กๆ มาดูกันต่อเลย ข้างๆก้อนเมฆอะไรคะ อะไรเอ่ย สีเหลืองๆ อ่า อะไรคะ ดวงอาทิตย์นั่นเอง อ่า ดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ อ่า ดวงอาทิตย์นั่นเอง เด็กๆก็บันทึกต่อเลยว่าดวงอาทิตย์แบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้เลย ดวงอาทิตย์นะ ดวงอาทิตย์ก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆ คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างหมดนะ อ่า เรากลับมาที่รูปภาพต่อค่ะ เด็กๆคะ กลับมาที่รูปภาพต่อเนาะ เหลืออะไรอีกคะลูก เหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีกคะ อ่า เหลืออะไรอีก เครื่องเล่นต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆ เครื่องเล่นต่างๆนั่นเอง อ่า ใส่ลงไปเลย เขียนลงไปเลยค่ะว่าเครื่องเล่นต่างๆนะคะ เด็กๆก็บันทึกลงไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นเลย อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นเลยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆค่ะ เครื่องเล่นตั้งอยู่บนอะไรเอ่ย แล้วคนยืนอยู่บนอะไรคะ อ่า บนต้นหญ้านั่นเอง อ่า บนต้นหญ้านั่นเองนะคะ เด็กๆก็ไปบันทึกต่อเลย ต่อจากเครื่องเล่นว่าเป็นต้นหญ้าหรือจะบันทึกว่าหญ้าก็ได้ อ่า เด็กๆก็บันทึกไปเลยนะคะ ในส่วนของภาพนี้คุณครูไม่ได้เอามาทั้งหมดนะ ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้เอามานะ แต่ว่าไม่บอกนะคะ อ่า เด็กๆก็บันทึกลงไปเลยว่าหญ้า เหลืออีกหนึ่งอย่างเด็กๆลองลองสังเกตแล้วเขียนเพิ่มเติมนะ โอเคไหมคะ น่ารักที่สุดเลย เด็กๆของคุณครูส้มนะคะ อ่า นี่ก็คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นจากรูปภาพในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เด็กๆอาจจะมีเพิ่มเติม หรือว่าอาจจะมีไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะ มาดูกิจกรรมที่สองกันค่ะเด็กๆ กิจกรรมที่สองเนี่ยเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะนำสิ่งที่สำรวจจากภาพในข้อหนึ่งนะคะ มาจำแนกเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตและกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิต อ่า มาดูสิคะว่าเราจะจัดกลุ่มได้อย่างไร อ่า คุณครูก็จะทำเป็นตารางเหมือนในแบบฝึกหัดของเด็กๆเลยค่ะ อ่า ทำเหมือนแบบฝึกหัดของเด็กๆเลย ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เรามาดูกันค่ะ ตารางแรกเลยเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะลูก ส่วนถัดมาเป็นกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิต จะมีอะไรบ้างนะคะ จะมีอะไรบ้าง เด็กๆคนไหนที่เขียนได้แล้ว สามารถเขียนล่วงหน้าไปก่อนได้เลยนะ มาดูกันเลยค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตก็ได้แก่ คน สุนัข แมว นก ผีเสื้อ ต้นไม้ ดอกไม้ แล้วก็หญ้า อ่า คน สุนัข แมว นก ผีเสื้อ ต้นไม้ ดอกไม้ แล้วก็หญ้า เด็กๆลองลองนึกนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมมา มาดูถัดไปค่ะ เป็นของกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ กลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้าง ก้อนหิน ถังขยะ ม้านั่ง ก้อนเมฆ ดวงอาทิตย์ และเครื่องเล่นต่างๆนะคะ อันนี้คือสิ่งไม่มีชีวิตนะ ก้อนเมฆ ถังขยะ ม้านั่งนะคะ ก้อนหิน ดวงอาทิตย์ เครื่องเล่นต่างๆนั่นเอง ก็จะจำแนกออกเป็นกลุ่มได้แบบนี้เลยค่ะเด็กๆค่ะ อ่า แบบนี้เลย เด็กๆเก่งมากๆเลย อ่า เก่งมากๆเลยนะคะ โอเค เด็กๆก็สามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะ หรือว่าจะดูคลิปวิดีโอไปแล้วก็บันทึกไปด้วยก็ได้ อ่า เรามาสรุปกิจกรรมของวันนี้กันนะคะ เด็กๆ กิจกรรมของวันนี้นะคะ หนึ่งเลย เด็กๆจะต้อง ทำไมคะ ทำไมเอ่ย อ่า เด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัดนะคะ เล่มหนึ่งหน้ายี่สิบเจ็ด อ่า ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำรวจภาพแล้วก็จำแนกออกเป็นกลุ่ม แล้วก็เด็กๆก็อย่าลืมลงชื่อเข้าเรียนใน Google Form นะคะ วันนี้จะเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอค่ะเด็กๆ อ่า สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูส้มก็ขอฝากความห่วงใยนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง ให้ห่างไกลจากเจ้าโรคโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยต้องมาเจอกันผ่านการเรียนออนไลน์นี้นะคะ เด็กๆ ขอให้โรคเนี้ยหายไปเร็วๆ เราจะได้เจอหน้ากันเร็วๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูส้มต้องขอขอบคุณเด็กๆนะคะ ที่น่ารักทุกๆคนเลย ที่มีส่วนร่วมในการเรียนนะคะ ทั้งที่พิมพ์คอมเมนต์มาตอบคำถามคุณครูด้วยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูส้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนอีกครั้งนะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ